โอ้สวยจังเลยอ่างโบราณ อ่างโบราณสวยมากคุณพี่ อืมอย่างนี้นะคะ
นี่ด้านบนก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุครับผมแล้วก็พระพุทธรูปสมัยล้านช้างมาสามร้อยกว่าปีครับ
ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผ้าซะส่วนใหญ่เพราะเรามีชื่อเสียงเรื่องผ้ามากๆครับภาพยนตร์เรื่องพระนเรศวรมหาราชใช้ผ้าจากนี่หมดเลย
อืม อืม
รัชกาลที่ห้าที่เก็บรวบรวม
อันอันนี้เป็นเป็นอะไรคะนี่
เปลือกไหมครับผม
อ๋อนี่เปลือกไม้
ใช่ครับผม
อ๋อที่เป็นเป็นแบบอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับผม
อันนี้คือเปลือกไม้
พวกนี้เป็นพวงสาวตั้งแต่รห้าที่เก็บรวบรวมไว้
อ๋อ
แต่เราไม่ได้เก็บตั้งแต่รห้าเรารวบรวมมาจากชุมชนจากชาวบ้านนี่แหละครับ
เออก็คือสืบจากประวัติแล้ว
อืม
ใช่ครับผม
น่าจะถึงจากตรงนั้น
อื
ใช่ครับ
ม สวยมากเลย
อันนี้คือเจ้าของใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยต้นตำรับคือคุณแม่
เอา อุตส่าห์ดีใจว่ามีคนมา
อ๋อนี่เขาเรียกว่าอะไรคะคุณน้องเนี่ย
อันนี้เป็นพวงสาวครับผม
พวงสะ
อันนี้เป็นตังครับผมอันนี้ซื้อมาไม่เกี่ยวกับการทอไหมอะไรครับผมเป็นตังเฉยๆใช่ครับผม
อ๋อต่างเป็นโต๊ะเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวตัวที่ใส่ใส่ถาดตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะนี่
กระด้งครับผม
ไม่ใช่ไม่ไม่ตัวตัวตัว
กระด้ง
อันนี้
โครงเขาน่ะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ไม่
อ
เออ
ว่าบางที่เขาก็ไม่ได้ใส่แบบนี้กันอะไรเงี้ยผมแล้วแต่
ืม อืม
อันนี้เราจะมีช่างไม้ของเราอยู่ในบ้านเราส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เราจะประดิษฐ์เอง ไม่มีขาย
อื
เก๋
ม
ใช่เราก็จะประดิษฐ์เองซะส่วนใหญ่พวกโต๊ะพวกตั่งอะไรเราประดิษฐ์เองหมดเลยซะส่วนใหญ่ครับ ตัวนี้เป็นสีธรรมชาตินะครับอันนี้จะเป็นรูปมะเกลือจะให้สีดำครับผม
อ๋อ
ๆอ่า
อ๋อ
อันนี้สีเหลืองทองให้เอ่อไม้เขได้จากสีเหลืองทองครับผม
เค
อืมมี
อันนี้เป็นคลั่งคือรังแมลงจะให้สีแดงอมม่วงนั่นเองครับผม
อ๋อ
ค่ะ เคสนี่เราใช้ส่วนไหน
เขได้ใช้ส่วนแกนตรงกลางนะครับผม
เอออ๋อ
อันนี้พวกครกพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เออ
อันนี้คือเขใช่ไหมคะเนี่ย
ครึ่งบน
ใช่ครับผมเขครับ
อ๋อแล้วตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นเอ่อเหล่งครับไว้ทำไหมให้เป็นใจนี่คือเหล่ง
อื
เออเออ
ครับวิธีการใช้งานคือเหล่งคือตัว
ม
เออ
นี้ครับ
อันนี้คือเหล่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออ
อ๋อสวยมากเลยเหล่ง
สวยเนาะ
เออเจ้าของเขาชื่อคุณอะไรนะคะ
คุณมีชัยแต้สุจริยาครับผมเป็นลูกชายของยายคำปุนนั่นเองครับ
อ๋อ ลูกคนเดียวใช่ไหมคะ
ลูกเอ่อไม่ครับผมคุณยายมีลูกสี่คนก็จะมีพระอาจารย์คนเดียวที่สืบทอดเรื่องผ้าต่อจากคุณยายแค่คนเดียวเท่านั้นครับ
อ๋อ
อันนี้ฝั่งนี้คือเฝอ
อันนี้เป็นหลักเฝือไว้ดึงเส้นยืนมันจะไม่สมบูรณ์ครับผมตัวสมบูรณ์จะอยู่ด้านหลังตัวเดียว
สวยมากเลย
อ๋ออันนี้คือหลักเฟือ
หลักเฝือใช่ครับ
อันนี้คือหลักเฟือ
สวยมากเลย
อ๋อเขาจะใช้เป็นคู่กันเนาะ
ใช่จะใช้เป็นคู่ครับ
ใช้เป็นคู
จะมี่ไม้ตรงกลางด้วยอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือหลักเฟือ
เขาไม่เขาเขาไม่ใช้แบบสูงๆเนาะนั่ง
<laughs>
อันนี้มัน
นั่งทำ
มันมันขยับได้
เจอของที่สุรินทร์ที่ยาวมากครับเวลาเจอ
ปกติมันจะสูงไม่ใช่เหรอพวกนี้
ใช่ครับมันจะสูงใช่ครับ
เรียกว่ามีที่ต่อตรงนี้
ฝั่งนี้ก็จะเป็นในครับเป็นหลาครับ
อืม
โอ้ยสวยจังเลย นี่ก็เห็นอ่ะถ่ายรูปก่อน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ในครับผมในไว้ปั่นไหมเข้าหลอดไว้ตีเกลียวเส้นไหมอะไรเงี้ยครับ
ใน มะ
ก็คือหลาพูด
อ๋
ใช่หลาใช่ครับอีสาน
ง่าย
อ
เรียกหลาครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอัก
ๆ
อัก
อัก
กระบอก
ถ้าถ้าถ้ามีหัวด้วยเรียกคอนอักครับผมถ้ามีข้างหลังเรียกอักครับผม
คอน คอนอักสวยม
อืม
ใช่ครับคอน
าก อันนี้เป็นของโบราณหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ของโบราณหมดเลยครับ
โบราณหมดดูแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าใจเหรอคะ
ไหนครับ
เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
ในครับใน
ในนอไอในใช่ไหม
ในใช่ภาษาไทยเรียกในครับ
อ่า
อีสาน
อ๋อ
ใน
เราเรียกหลา
ในไม้มาลายเหรอคะ
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่า
อักครับผม
อ่ะสวยจังเลยเนาะศิลปะแบบนี้เป็นศิลปะของเมืองอุบลโดยแท้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ครับผมอาจารย์รวบรวมมาจากเอ่อส่วนใหญ่เป็นอีสานใต้ครับสุรินทร์
อ๋อ
ศรีสะเกษยะโสอะไรโซนเนี้ยครับผมอุบลนะครับ
อ๋อเป็นของ
ลงไปหาถึงลาวบ้างถึงเขมรบ้างก็มีครับ
อันนี้เขาเรียกว่าใน
ใช่ครับ
อ๋อ สวยมากเลยนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
หลักเฝือครับผม
หลักเฝือสวยมากหลักเฝือขนาดต่างๆแล้วแล้วของที่อันนี้คือของเก่าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ไว้ดึงเส้นยืนนั่นเองครับ ใช่ครับผม
อืม อันนี้ก็ในเหมือนกันเหรออันอันนี้ทำไม
ใช่ครับอันนี้ก็ในแต่ในในตื่นจะปั่นไหมได้ทีละหลอดครับแต่นี่เป็นในของคุณยายคำปุนครับจะปั่นครั้งเดียวได้ห้าหลอดพร้อมกันเลยครับ
อ๋อครั้งเดียวห้าหลอด
ใช่ครับ
อุ้ยคนใจดำ
อันนี้เป็นคอนอัดนั่นเองครับ
อืม คอนอักที่เป็นรูปพญานาคต่างๆสวยมาก
ส่วนนี้จะเป็นเอ่อคันเจียงครับผมเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีคอนอักในการใช้งานครับเราใช้คันเจียงในการเก็บไหมครับวิธีใช้ก็ไงครับจับไหมแล้วก็มัดก็หมุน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 พอไหมเต็มหลอดก็ถอดไปใช้งานครับทุกวันนี้ก็สูญพันธุ์จากการใช้งานไปแล้วก็มาเป็น
คันเจียง อืม อืม อืม
ตัวคอนอักแทนนั่นเองครับผม
อ๋อก็คือตัวเนี้ยก็คือพัฒนาการมาเป็นตัวนี้
เกิดก่อนใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้เป็นรูป
อันนี้ของคุณยายคำพูน
ใช่ครับ
สวยมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็เป็น คอนอักนั่นเองครับ
อันนี้ก็คอนอ่านมิตันที่สวย
ปั่นที่ได้ครั้งละ
คอนอักที่นี่สวยมากเลย อันนี้เป็นรูปตัวเหงาเลย
ใช่เขาก็จะมีหัวพญานาคแล้วจะมีหางพญานาคชั้นจะเป็นหางหมดเลยครับ
โอ้สวยสวยสวย มีแต่งานประณีตศิลป์ทั้งนั้นเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะนี่
อันนี้เรียกว่าเปียไว้สำหรับทำฝ้ายให้เป็นใจครับ
อ๋อ เปียสวยจัง
นี่ครับไว้สำหรับทำฝ้ายให้เป็นใจอย่างเดียวครับผม
อ๋อจาก
ถ้าจะเก็บไหมให้เป็นใจต้องใช้เปียครับถ้าเป็นไหมเออถ้าถ้าเป็นฝ้ายต้องใช้เปียถ้าเป็นไหมต้องใช้คอนอัดนั่นเองครับ
อ๋อ แล้วตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะที่เป็นตัวยาว
อันนี้เป็นฮงโบกครับผมไว้สำหรับดึงเส้นยืนนะผมฮงโบกเราก็จะเอา
ๆฮงโบก
ไหมเนี่ยมาเสียบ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 ก็ดึง
โอ้ดึงแล้วก็ดึง
พาดไปกับหลักเฝือครับผม
อ๋อ ไม้คอนอ่ะ แล้วตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย เนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นแป้นพัดนะครับผมไว้พันเส้นไหมนั่นเองครับ
อ๋อสำหรับแบบเหมือนคล้ายๆกี่กระตุกที่ให้มันตรงๆสำหรับ
ไม่ใช่ครับไอ้แป้นพันที่พันเส้นยืนครับเวลาพันเส้นยืนเสร็จก็คลายตรงมัดรัดอันนี้เวลาเราทอได้เยอะเสร็จแล้วก็พันข้างในแล้วก็ไอ้เส้นยืนแล้วคลายออกมา
อืม อ๋อ
ไว้พันเส้นยืนที่บนกี่ทอผ้าครับ
อืม
มันจะเป็นในแต่รัชกาลที่สี่ครับผมในไม่ใช่ นี่เป็นหลักเฝือ
อันนี้คือคือในตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่
ใช่ครับ โซนนี้จะเป็นโซนของเขมรสุรินทร์ครับอันนี้
อ๋อ
ฝั่ง
อันนี้จะเป็นเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่โอ้ยสวยจังเลย อันนี้จะเป็นอะไรนะคะ
พวกนี้จะเป็นโซนของสุรินทร์ซะส่วนใหญ่ครับผมเป็นหลักเฝือใช่ครับ
อ๋ออันนี้เป็นศิลปะหลักเฟือของสุรินทร์
ใช่ครับผม
ศิลปะของเขมร
ใช่ครับ
แต่ก็คล้ายๆของไทยนะ
อยากเห็นตอนทำจังเลยว่าเขาทำยังไง
แต่มีรูปทรงที่แปลก
นี่จะมีตัวที่สมบูรณ์ที่สุดก็จะมีตัวเนี้ยตัวเดียวครับผม
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วทีนี้ว่านึกภาพ
ๆตัวนี้คืออะไรคะนี่
อันนี้คือฮงโบกครับผมอันนี้คือฮงโบกครับ
ออกแล้ว
ฮงโบก
ใช่ครับ
ใช้สำหรับทำอะไรนะคะฮงโบก
ไว้สำหรับเอ่อไว้ดึงคู่กับหลักเฝือครับผมเราก็จะจับไหมใส่ฮงโบกเสร็จก็จับ จับไหมกำมาก็
อ๋อ
ดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาครับผม
ก็คือโฮมโบกนี่ก็เป็น
แทนกระบอกแทนอ่าง
ใช่ใช่
กระบอกแล้วก็โยงใส่ตรง
แทนอ่าง
ใช่ครับ
นี้
เออ
โฮมโบกแล้วนี่อะไรนะหลักเฟือ
หลักเฝือครับผม
หลักเฟือแล้วตรงตรงตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็นี่ครับทั้งหมดนี้เรียกว่าหลักเฝือหมดเลยแต่หลักเฝือพวกนี้ไม่สมบูรณ์ครับตัวสมบูรณ์มีแค่ตัวเดียวเท่านี้นี่คือตัวที่สมบูรณ์ที่สุดครับ
อืม อืม
ที่สมบูรณ์ก็คือข้าวเมียนี้
ต้องมีตรงกลางใช่ครับ
อันนี้เราใส่ทำใส่ก็ไม่ยาก
อันนี้เป็นเป็นศิลปะของ
สุรินทร์ครับผม
อันนี้ของสุรินทร์ใช่ไหมคะ
ครับผม
คอนอักไม้คอน
สวยมากเลย
ตอนอ่าใช่ใช่ครับ
อัก
สวยมาก
อื อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ ทำเป็นเตียงสวยขึ้นมากเลย อืม
นี่ก็เป็นแป้นพัน
แป้นพันสวยมาก จริงๆจริงๆแป้นพันเนี่ยไม่ได้ติดติดที่กี่ใช่ไหมคะ
ติดที่กี่ครับผมติดหน้ากี่เลยครับผมแป้นพันใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นผ้าเราไม่ได้ไปเวทีโลกที่มาเลเซียเป็นผ้ากาบบัวนั่นเองครับ
อ๋อ คุณน้องหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับผม
ทำไมหน้าเหมือนกันจัง
อันนี้เราก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปงานมัดหมี่โลกมาเมื่อปีหนึ่งเจ็ดที่ผ่านมาครับ
อ๋อ อันนี้เป็นศิลปะอะไร
อันนี้เป็น ศิลาดลครับเจอที่สุโขทัยเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้วครับ เป็นพระพิฆเนศหน้าทับราหูนั่นเองครับ
ค่ะ
หน้าทับราหู
ใช่ครับ
ราหูก็คือผู้กลางคืน
ไม่ใช่ไม่ใช่ของใหม่เนาะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะที่อ่าเครื่องอะไรนะ
เออ ตัวกลาง
เครื่องอะไรเนี่ยอยู่อยู่ที่เมืองอ่าศรีสัชนาลัยหรือมีมีเตาเผาอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
สังคโลก
เออสังคโลกที่เป็นสีเขียวๆราหู
ด้านหลังนี่ก็เป็นเอ่ออวโลกิเตศวรครับเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่เป็นไม้จันหอมเจอท่านที่เมืองจีนครับ
ไอ สาธุ
องค์นี้ก็หลายร้อยปีว่าสามีคุณยายคำคุณท่านเป็นคนจีนครับ
อ๋อสาธุ
ตอนท่านมาอยู่เมืองไทยเนี่ยท่านได้นำมาด้วยนั่นเองครับผม
เป็น พระแม่กวนอิม
ใช่เป็นแม่กวนอิมครับผม
ทำจากจันหอมใช่ไหมคะ
ไม้จันหอม
ขอขออนุญาตสัมผัสได้ไหมคะโอเค
ได้ครับ
อ๋อ อะไรสวยจังเลย
อันนี้เป็นกี่ทอผ้าของคุณยายคำคุณครับ
โอ
เราทำเป็นของวันเกิดให้คุณยายตอนคุณยายอายุครบแปดสิบปีครับตอนนี้คุณยายก็แปดสิบ
้
อ้า
เก้าแล้วนะครับ เนี่ยเป็นแป้นพันนะครับตัวนี้แป้นพัน
อ๋อแป้นพันแล้วก็ต้องมาล็อกตรงนี้
อยากนั่งทอจังเลย
ใช่ครับผม
แป้นพัน
นี่เป็นแป้นพัน
ตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบเก้าปีครับ
แปดสิบเก้า
นั่งทอได้ไหมเนี่ย
อืม อันนี้
ได้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะนี่
อันนี้เป็นตัวที่ยึดไว้เฉยครับผมอันนี้ไม่ได้
คือ
ใช่ครับ
อันนี้ไม้คำพันใช่ไหมนี่ไม้คำพัน
ใช่ครับ เวลาเราพันไม้นั้นเสร็จแล้วก็คลาย
อืม
เส้นยืนในแป้นพันนี้ออกมานั่นเอง
อ๋อ
ไม่น่าเอาอันนี้มาวางเลย
อ๋อ ตอนนี้คุณยายยังทอผ้าได้อยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ถ้ามีถ่ายรายการก็มาทอโชว์ได้ครับแต่ให้ทอจริงจังก็ไม่ได้ทอนานแล้ว
อืมเพราะว่าคนแก่นั่งนานไม่
ใช่
อายุเท่าไหร่แล้วคุณยาย
ค่อยได้
แปดสิบเก้าครับปีนี้
อ๋อ
โอ้ย ในมั่นใจว่าต้องแข็งแรงเลย
หลักเฝือเออไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
คอนอัดครับผม
คอนอ่างโอ้อันนี้น่าจะเป็นเขมรเนาะ
อันนี้เป็นอุบลครับผม
ศิลปะ อันนี้เป็นของอุบลเลยใช่ไหม
เป็นโซนลุ่มแม่น้ำเราเนี่ยแหละครับผม
โอ้แกะสลักอย่างสวยเลยแล้วไม้ที่ทำเนี่ยส่วนใหญ่เป็นไม้อะไรคะเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไม้แดงไม้อะไรเงี้ยผมส่วนใหญ่
อืมอันนี้ก็เป็นสีโบราณเลยใช่ไหมคุณเนี่ย
ใช่ครับผมลงรักมาเลยครับ
อ๋อสีดำคือเป็นรัก
ใช่ครับ
อ่าสีแดงล่ะคะ
รักยมหรือเปล่ารักยมไม่ใช่
น่าจะเป็นชาติหรือเปล่า
ชาติใช่
ชาติ อ๋อสวยจังเลยแล้วตัวตัวที่แบบเหมือนเตารีดเขาเรียกว่าอะไร
อันนั้นคืออะไรนะแม่ไว้รีดอะไรนะแม่
อะไรลูก
เกิดไม่ทัน
<laughs> แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ไว้รีดอะไรไม่รู้เหมือน
สงสัยไปรีด
อ๋อ
กันครับไม่ทันเหมือนกันครับ
เส้นได้มั้งค่ะเอ้ยเส้นอะไรนะฝ้ายเส้น
อันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะเนี่ย
อันนี้
ฝ้าย
เนี่ยเนี่ย
เป็นเอ่อฮงหมี่
ฮงม
ฮงหมี่คีรับ
ฮงมี
อันนั้นเป็นหลักหนึ่ง
นี่เป็นหลักหมี่
ด้านหลังเป็นหลักหลักหมี่ที่แบบ
ฮงหมี่
นี่เนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้มัดหมี่ครับ
มัดหมี่โอ้ดูสีลาย สวยมาก
มัดต่อน้อยจังแม่ว่าจะเสร็จ
เสร็จ
อ๋อ
วันพุธถึงจะหยุดหยุดทำให้มันเสร็จ
ปกติสื่อจากบ้านคำปูนเนี่ยเขาลงเยอะไหม
เยอะครับผมใน Google YouTube ก็มีครับถ้าจะละเอียดสุดก็รายการศิษย์มีครูครับถ้าถ้าจะแบบว่าไม่ต้องอ่านเองนะครับ
อื ม อ๋อ อันนี้คือคุณแม่สาธิตในการ
ครับคือการทำงานจริงๆนี่แหละ
มัด
ทำงานจริงๆค่ะ
ครับผม
อ๋อนี่ ทำจริงๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย
จริงๆเพราะว่าตอนนี้ช่างมัดหมี่ของเราเหลือแค่คุณแม่แค่คนเดียวเท่านั้น
อ๋อแล้วตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
เป็นกระด้งไว้เก็บของครับผมอันนี้
อ่ะเป็น
ไว้เก็บใบชาไปแล้วเมื่อก่อนแล้วเราก็เอามาใส่
อ๋อเขาเรียกว่ากระด้งเหรอคะ
ใช่ครับไว้ไว้เก็บ
กระด้ง เหมือนเป็นของลาวอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นฟิล์มใช่ไหมคะเนี่ย
เป็นฟืมครับผมไว้กระแทกผ้า
อุ้ยฟิล์มสวยมากเลย ที่นี่เป็นหัตถศิลป์จริงๆนะ อะไรก็สวยสวยไปหมดงานฝีมือก็สวย
แสดงว่าไม่ไม่สวย
ก็เหลือคุณแม่แค่คนเดียวตอนนี้ครับผม
อืม
คนนี้ล่ะ
คนนี้เด็กฝึกค่ะ
เด็ก
อันนี้เขาเรียกว่าตู้ตู้อะไรคะเนี่ย
<laughs> ตู้พระธรรมครับตู้ไตรปิฎกใช่ครับผมที่เก็บพระไตรปิฎก
ตู้พระธรรมไตรปิฎก โอ้สวยมากเลยฟิล์ม
ใช่ครับเป็นฟืม
ฟิล์มฟิล์มเนี่ยเป็นศิลปะของของที่ไหนคะเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็เป็นทางอีสานเราเนี่ยแหละครับอีสานใต้ครับ
รวมๆไปเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าทอผ้าอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นการทอผ้ากาบบัวแสงแรกแห่งสยามครับ
เออ
เราทำให้เอ่อผาช้างอายที่โขงเจียมเพราะว่าอุบลเราใช่ครับผม
อ๋อ นี่คือกาบบัว นี่คือกาบบัวใช่ไหมคะ คำว่ากาบบัวมันคืออะไร
กาบบัวเป็นเทคนิคการทอครับผมก็จะหนึ่งเส้นยืนก็ต้องมีริ้วสองสีครับสองมีมัดหมี่สามมีเส้นขิดสี่มีเส้นหางกระรอกครับ
อ๋อ อื
สี่อย่างนี้มารวมกันจึงเกิดผ้ากาบบัวครับผมจะเป็นฝ้ายหรือเป็นไหม
ม เอาเอาใหม่นะคะตอนแรกคือมีมีผ้า
หนึ่ง
หนึ่งคือ
เส้นยืนต้องมีริ้วสองสีสลับกันขึ้นไป
ริ้วริ้วสองสีคือตรงไหนคะ
นะครับเส้นยืนเส้นยืน จะมีริ้วสองสีครับ
อ๋อนี่คือ หนึ่งสองนี่ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับผมจะมีสองสีขึ้นไป
หนึ่งสองหนึ่งอ๋อสองสีขึ้นไปก็คือกาบบัว
ใช่ครับ ใช่ครับสองก็ต้องมีมัดหมี่ครับ
อ๋อต้องมีมัดหมี่
สามต้องมีเส้นยกขิดครับ
ยกขีด
สี่ต้องมีเส้นหางกระรอกครับผม
หางกระรอกคือเอามาปีเกลียว
ใช่ครับผม
อ๋อ
สี่อย่างนี้มารวมกันก็เกิดผ้ากาบบัวแล้วครับ
อันนี้กี่แบบนี้เขาเรียกว่ากี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้กี่ทำขึ้นมาใหม่เพราะว่าอยากให้แขกที่มาชมไม่ต้องก้มมองผ้าอาจารย์ก็เลยออกแบบเองใหม่ออกแบบเองนี่เฟอร์นิเจอร์ที่เราออกแบบเองครับผม
อื ม อืม
เลยออกแบบให้มันสูงไปเลยจะได้แบบ ไม่ต้องก้มมอง
อันนี้ผ้าที่ที่เห็นนี่คือผ้าอะไรคะเนี่ย
ไอ้เป็นผ้ามัดหมี่ธรรมดาครับผม
อ๋อเทคนิคอะไรคะ
เอ่อมัดหมี่ปกติแล้วครับผมมัดหมี่แล้วก็ทอปกติอันนี้เป็นกาบบัวครับ
อืมอันนี้คือผ้า อันนี้คือกาบบัวใช่ไหมคะนี่คือกาบบัวธรรมดา
กาบบัวธรรมดาครับ
อันนี้คือกาบบัวธรรมดา
กาบบัวธรรมดาครับผม
มันมันจะมีกาบบัวกี่ชนิดคะ
ก็จะมีกาบบัวจกดาวอย่างนี้ครับผมมีกาบบัวจก
อันอันนี้คือ
กาบบัวจกดาวครับผม
กาบบัวจกดาวนะคะ
แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งคือผ้ากาบบัวคำแต่ไม่มีเพราะว่าผ้ามันหนักครับเพราะใช้ทองคำทอเลยเอามาแขวน
อันนี้คืออะไรคะนี่
อันนี้เป็นผ้ากาบบัวที่เป็นผ้าคลุมไหล่ครับผม
ผ้าคลุมไหล่
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้ช่างทอยังไม่มา
อันนี้คืออันนี้คือการจกดาวใช่ไหมคะนี่
ยังไม่มาครับผม ใช่นี่คือการจกดาวนี่เป็นผ้าพื้นจกดาวครับผมการจกดาว
อืม อันนี้ดิ้นเนี่ยเป็นทองคำเหรอหรือเป็น
นี่เป็นทองคำจากอินเดียครับผม
อ๋อดิ้นทองคำเลย
แล้วก็เงินก็จะเป็นเงินแท้
อู้สวยสวยสวย
อันนี้เงินแท้ใช่ไหมคะ
เงินแท้ครับผม
เงินแท้เอามารีบเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น
ไหนหลอด ไหนหลอดเงิน
หลอดจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เอามาดูสิคะ
ขออนุญาตดูหน่อยนะคะ
นี่ครับหลอดจะอยู่ฝั่งนี้ จะเป็นเงินก็จะเป็น
ทีนี้
อ๋อเงิน
เรา
หมายถึงว่าอันนี้คือเงินเงิน
เรา
ใช่ครับ
ที่เอามามา
ตีเกลียวให้เป็นสปริง
มาตีเกลียวกับเส้นเส้นเส้น
เส้นไหม
เออไม่ครับจะใช้เงินเพียวๆครับของเราจะ
ไหม
อ๋อ
ใช้เงิน
สองเส้นสองเส้น
ไม่ไม่มีผส
สี่เส้นครับผมเอาสี่เส้นมาพันกันครับผมลองจับดูได้
ตีเกลียวเลย ใช้สี่เส้น อ่ะ
แล้วทีนี้เราได้มาเออ
อันนี้ทอง
เราทำเป็นเส้นนี่เรา เรา
ซื้อมาครับผม
อ๋อเอา
อืม
ซื้อมาเป็นเส้นเล็กๆครับผมซื้อมาเส้นเล็ก
มัน อ๋อแล้วก็มาฟันเข้ากัน
มาพันเข้ากันเองครับผม
อืมอืม
อ๋อมันมีขายใช่ไหม
มีครับผมมีขายอยู่ครับ
อ๋อมีขายเหรอ
ใช่ครับผมมีขายครับ
ใช่ไหม
อืมพวกนี้เป็นสีธรรมชาติทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
อันนี้สีเป็นสีธรรมชาติครับผมอันนี้เป็นสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติทั้งหมดเลย
น่ะเห็นไหมเงินนะมันจะหนัก
โอ
ใช่ครับแต่อาจารย์ว่าเงินน่าจะแพงกว่าทองว่าทองไม่ใช่ทองแท้จะผสมทองแดงด้วย
้ อืม
เออ
อืม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
ผ้าคลุมไหล่เป็นผ้ากาบบัวเหมือนกันครับ
ผ้าคลุมไหล่
ส่วนใหญ่เราจะเน้นเรื่องผ้ากาบบัว
แล้วแล้วสีนี้ล่ะค่ะมันคืออะไร
อันนี้เป็นทองเนี่ยแหละครับผมที่ผสมทองแดงด้วยครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนั้นเป็นผ้าของเอ่อพระสุริโยไทยครับผมในหนังพระนเรศวรมหาราชครับ
นี่ใช่ไหมคะผืนนี้เหรอคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นผืนที่เราทอเผื่อไว้จากผืนจริงในภาพยนตร์เพราะว่า
อืม
ผืนจริงเราขายเขาหมดเลยขายขาดไปเลยครับผมเราทอเผื่อไว้ดูเองนั่นเองครับ
อื ม
อันนี้ทำไมเป็นแบบนี้หรือยังไม่ดึงมา
ยังครับผมเดี๋ยวเราต้องมาคลายแล้วดึงอีก
มันเปรี้ยว
เอ่อการทำให้เบี้ยวคือ มันจะแน่นแน่นกว่าตรงถ้าทำตรงมันดึงไม่ได้ไม่แน่น
ๆเพื่อ ใช่ไหม
เราต้องล็อกฝั่งนั้นให้แน่นก่อนแล้วเราก็
อ๋อ
ดึงฝั่งนี้มาให้แน่นมันก็จะแน่นขึ้น ถ้าเราดึงเสมอกันสองข้างแรงเรามันไม่มีครับ
อ๋อ
เอาเทคนิคใหม่เหรอเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะดึงข้างหนึ่งอะล็อกเราจะมัดข้างหนึ่งให้เสร็จก่อนครับแล้วก็อีกเนี่ยมันก็จะหลวมฝั่งนี้เราจะดึง
อืม
งัดลงมาให้มันตึงทีนี้
อ๋อ อ๋อ
เส้นมันก็จะตึงกันหมดเลย
ใช่เหรอ
เพราะว่าถ้า
ไม่ใช่มั้ง
ของเราพัน
ลงมาพร้อมกันสองข้างเนี่ยบางทีผ้ามันไม่มันไม่มันไม่เท่า
ของเขาเป็นยามันเบี้ยวเนาะ
ไม่ใช่นะ
กัน
อันนี้เป็นสีธรรมชาติเหรอคะเนี่ย
ไม่ครับนี่เป็นเคมีครับ
อันนี้เอาไปทำอะไรส่วนมาก
อันนี้เป็นผ้าพื้นจกดาวเฉยๆครับผม
นั่นแหละเอาไปทำอะไร
ก็เป็นผ้าคลุมไหล่ครับผมใช่ครับผม
อ๋อ เป็นผ้าคลุม
ทำไมรู้สึกว่าเส้นยืนมันจะมีหลายๆสี
ใช่ครับผมส่วนใหญ่เราจะเน้นเส้น
คือเขา
ไม่
ยืดที่มีหลายๆสีขึ้นไป
ครับจะได้เกิดมิติ
เรามัดหมี่ เรามัดมัดมัดไปก่อนมัดหมี่ใช่
ไม่มัดครับผมก็ย้อมเสร็จ
ไม่ไม่
พอย้อมเสร็จก็เอามา
หมายถึงว่าเส้นยืนมีหลายสีเอามาค้น
ใช่ครับผมก็สมมติว่า ก็รูแล้วสี่เส้นสี่เส้นสลับสีกันไปซะส่วนใหญ่
เออจะได้เกิด
อ๋
texture
ใช่ครับผม
อ
สังเกตก็จะเส้นยืนเราก็จะมีหลายสี
อันนี้ของสุริโยไทย ผ้าผืนนี้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนผ้าขาวม้า
เป็นผ้าแสงแรกแห่งสยามครับผม
อันนี้คือผ้าแสงแรกแห่งสยามนะคะ
ใช่ครับเป็นสีพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าของ
ความหมายเลย
อันนี้ก็จะ
หน้าผาชนะ
อ๋อ
มี
ใด
ใช่ใช่
มีมัดหมี่
ใช่ครับผม
มีมัดหมี่แล้วก็จะมีขิดด้วยเนาะ
มีขิดครับผมมีขิด
อ่
เออ
มีหางกระ
า
ผสมผสาน
รอกใช่ครับ
แล้วก็มีสองสีเขาเรียกว่าอะไรสองสองอะไรนะ
มีทั้ง
เส้นยืนต้องมีริ้วสองสีครับอันนี้ก็เป็นแสงแรกของหน้าผาชนะใดเพราะว่าอุบลเรามีพระอาทิตย์ขึ้นของใครสยามที่หน้าผาชนะใดก็ได้เป็นสีพระขึ้นตอนเช้านั่นเอง
ริ้วสองสี อ๋อ อ
เออก็คือทำให้
ครับผม
ื
เป็นเอ่ออัต
ม
เออใช่ใช่
ลักษณ์ของอุบล
อืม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 
ใช่ครับผม แล้วก็มีสีฟ้าของท้องฟ้าตอนเช้ามีลายมัดหมี่ไหมเป็นลายสวัสดิกะหมายถึงสุริยะเทพที่ถวายเจ้าชายวิลเลียมด้วยครับ
อืมอืม โอ
ลายนี้ล่ะ
้
อันนี้เป็นกาบบัวครับผมเป็นพญานาคครับส่วนใหญ่
กาบบัว
ผ้าบ้านคำปุ่นจะไม่ทำลายโบราณเราจะทำเป็นลายกราฟิกครับส่วนใหญ่ครับ
อืมอืม
สังเกตพญานาคเราก็จะเป็นลายกราฟิกครับส่วนใหญ่
อืม
ค่ะค่ะ
อืม
ครับ
ก็คือทำให้มันกว้างอีก
ใช่ครับส่วนใหญ่อาจารย์จะไม่ช่วยไม่ไม่เอาลายโบราณมาทำแล้วส่วนใหญ่ทำใหม่ขึ้นมาหมดเลย
ก็คือ และโบราณเขาทำคนทำเยอะ
สวยมาก
ทำเยอะแล้วใช่ครับ
แล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าผ้าอะไรคะเนี่ย
เออผสมผสาน
อันนี้เป็นผ้าของคุณยายน้อยครับคุณแม่คุณยายคำปุ่นที่ที่ทอเก็บไว้
สาม
อัน
ครับผม
สาม
นี้เป็นเป็นโบราณเลยใช่ไหมคะนี่
ใช่ครับเป็นโบราณเลยครับ
เชิงเชิงเขาจะเป็นมัดหมี่เนาะมีจกดาวเนาะ
ใช่ครับผม
อืมสวยมากเลย
อันนี้ก็เป็นที่คาดเอวพระนเรศวรนะครับ
นี่ไง
อืม
อันนี้สงสัยยังไม่อันนี้
ไหนคะคาดเอวพระนเรศวร
อืม
เนี่ยครับที่คาดเอวพระนเรศวรอันนี้ก็
อันนี้คือคาดเอว
ทอเผือเกิดจากผืนจริงในภาพยนตร์เพราะว่าผืนจริงเนี่ยขายขาดให้เขาไปเลยครับ
อ๋อผืน
เออ
ขายไปผืนเท่าไหร่คะทราบไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ประมาณได้ไหมคะ
ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทั้งเสร็จ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไม่ได้ขายเต็มร้อยครับ
เออ เออเออ
อื
ตอนนี้ผ้าเราเฉลี่ยอยู่ที่ถ้าเป็นกาบบัวธรรมดาอยู่ที่
ม
หนึ่งหมื่นกับอีกห้าร้อยบาทต่อสองเมตรครับถ้าเป็นกาบบัวจก
อืม
สองเมตร
ดาวเนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทต่อสองเมตร
อันนี้ลายนี้เขาเรียกว่าลายอะไรคะคุณ
ไม่รู้เหมือนกันชื่อลายว่าไม่มีเลยครับชื่อลายแต่
ลายพวกนี้เป็นลิขสิทธิ์หมดเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีลิขสิทธิ์ครับอาจารย์ไม่ได้จดไว้เลยครับ
มันมันมาจากมันมาจากชุดไทย
อาจารย์ไม่จดลิขสิทธิ์ไว้สักผืนครับ
อืม
เพราะว่าทุกอย่างที่คิดค้นขึ้นมานี้สามารถเล่าเรียนแบบได้หมดเลยครับ
อ๋อ ท่านใจกว้างมากเลยเนาะ
ไม่ลายนี้เราก็เห็นทั่วไป
อืม
เห็นทั่ว
อันนี้คือ
ว่าไม่ได้จดลิขสิทธิ์ผ้าไว้เลยครับว่าเราไปสอนเขาอยู่แล้วครับเราไปสอนทุกอำเภอให้ทอ
เออเออ
อ๋
ให้ทอแบบเราอยู่แล้ว
ดีแล้วล่ะเพราะว่าจะเป็นการอนุรักษ์จะได้กว้างๆจะ
อ
ใช่ครับ
ได้ไม่แคบแล้วก็หายไป
เหมือนกับแสงแรกนี้ผมก็ไปสอนกับอาจารย์ที่โขงเจียมครับที่หมู่บ้านซะซอง
เหมือน อาจารย์เหมือนคุณครูเนาะเหมือน
ใช่ครับก็เป็นลูกศิษย์ของแม่พิมพ์
เป็นคุณครูผู้ให้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะเชี่ยนหมากเหรอหรืออะไรนะ
เออเราเรียกว่าขันครับผม บ้านเราเรียกว่าขัน ไว้ใส่พวกหมากพวกอะไรนี่แหละครับ
อ๋อ อ๋อเป็นขันเหรอเขาเรียกว่าขันเหรออันนี้เป็นโบราณทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โบราณใช่ครับ
ตัวขาวๆมันคืออะไรคะเนี่ย
อืมเหมือนเป็นพวกเปลือกหอยอะไรสักอย่างนี่แหละครับ
งาช้างเหรอ อ๋อ
นี่เป็นเป็น story ของผ้าแสงแรกครับผม
อ๋อผ้าแสงแรกแสงแรก เกิดจากแรงบันดาลใจจากแสงเงินแสงทองของรุ่งอรุณที่ ที่จังหวัดอุบลราชธานีถ่ายทอดความงดงามนี้มาเป็นผืนผ้าเพื่อเก็บความประทับใจให้ยาวนาน โอ้สวยมากเลย
อันนี้ใช้ทำอะไรคะ
อะไรนี่
ปกติจะใส่ดอกไม้ครับแต่ดอกไม้เขายังไม่ส่งมาใส่
อ๋อ
อุบลราชธานีถือว่าเป็นราชธานีของศิลปวัฒนธรรมแห่งแดนอีสานโดยเฉพาะอย่างยิ่งคืองานศิลปหัตถกรรมมีผ้าประจำท้องถิ่นคือผ้ากาบบัว
กล้วย
ที่เป็นอัตลักษณ์สร้างเสริมเศรษฐกิจให้ชุมชนจนเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตชาวอุบลและได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางภูมิปัญญาและวัฒนธรรมแห่งชาติ อืมอันนี้เป็นผ้าอะไรคะ
นี่เป็นกาบบัวจกดาวผืนแรกๆเลยครับผมรุ่นแรกครับผม
อ๋ออันนี้เป็นลายโบราณเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่โบราณครับผมทำมาใหม่ครับผมใช่ครับ
อ๋อทำมาใหม่ใช่ไหมคะ อื
ผ้ากาบบัวเกิดขึ้นเมื่อปีสี่สามเองครับผมเลยใช่ไม่บัวขึ้นได้นะครับ
ม อ๋อ
เชิญ
เชิญเชิญนะครับ <laughs> อันนี้จะเป็น
เชิญครับผม ด้านบนก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับพุทธศาสนาส่วนใหญ่ครับ
โอ้
ครับ
มาอันแรกเลยก็จะมาเจอผ้า
อันนี้เป็นผ้าโบราณครับผม
อ๋อผ้ารายยาง
อันนี้เป็นผ้าโบราณระยะของอินเดียครับผมอันนี้มาจากลาวอันนี้มาจากกัมพูชานี่ก็เป็นของอุบลเราเนี่ยแหละครับ
เออ อันนี้คือผ้าปูมของกัมพูชาโดยแท้เลยเนาะเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
นี่คือผ้าโบราณของของของเขมรโดยตรงเลย
ของเขมรครับผม
อันนี้ก็เป็นของผ้าขาวม้าของ
ของอุบลใช่ครับ
อืมของอุบลเหรอ
อุบลครับผมอาจารย์ว่าเป็นของอุบลสโรงอะ
อ๋อแสดงอุบลสุรินทร์คล้ายๆกันเนาะเป็นเป็นเป็นขาวม้าที่มีลายขีด
คล้ายๆกันครับผม ส่วนใหญ่อาจารย์บอกว่าเมื่อก่อนคนอุบลเราจะเอาไปให้สุรินทร์เนี่ยทอผ้าให้
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมมันก็เลยเป็น
ใช่ครับ
อันนี้
ถ้า
เหมือนญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ผ้าลายาของอินเดียครับผม
อุบลเป็นคนคิดแต่ว่าช่างอยู่ที่
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นผ้าของอุบลเลยครับผมก็จะมีหัวสิ้นจกดาวเป็นเอกลักษณ์ของผ้าอุบลอยู่แล้วครับผม
สุรินทร์ อื ม อะไรนี้เป็นลายแปลกๆลายอะไรคะ
เป็นขิดครับผม
เป็นขีด
ผ้าขิดใช่ครับ
ขีดลายอะไรคะ
อืมไม่รู้เหมือนกันชื่อลาย
แล้วผืนนี้เนี่ยที่เป็นสีใสๆนี่มันผ้าอะไร
นี่แหละครับ
จ้า
อันนี้เป็นผ้าของเอ่อวันนั้นลูกหลานของเจ้าเมืองสรรพสิทธิ์นะครับผมท่านมาทานกาแฟที่ร้านเสร็จมันขาดครับมันขาดเสร็จก็เลยถอดไว้ให้ที่นี่เลยครับ
โอ้สุดยอด
ก็ยังไม่ได้ซักได้อะไรเลยครับ
แล้วเชิงสวยมากเลยนะอุ้ย
เป็นตังครับไว้ทำพระครับผม
ลายนี้สวยมากเลยพี่
นิมนต์พระมาหมด
ใช่ครับอันนี้เป็นผ้ายกทองของเจ้าเมืองยโสครับผมซึ่งเป็นของคุณยายน้อยที่เก็บไว้ให้เราชมครับ
เจริญ พี่เจริญ ผ้า โอ้
ผ้ายกทองของ
เหรอ
มันเป็นทองคำเลยใช่ไหม
คุณยาย ว่าคุณแม่คุณยายคำปุ่นถ้าเป็นหลานเจ้าเมืองยโสธรนะครับผม
โอ
น่ะมีที่มาที่ไป
้ สวยมากเลย
อันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดหน้านะครับ
อันนี้ผ้าเช็ดหน้านะ
ใช่
น่ะ
ค
ครับ
ขนาดผ้าเช็ดหน้านะ
ะขนาดผ้าเช็ดหน้านะความยาวเท่าไหร่คะเนี่ย
ไม่เคยกางเหมือนกันครับตั้งแต่พับมา
อืมลายนี้
โอ้ยอยากเห็นเนาะ
อันนี้ผ้าของเจ้าเมืองมันเป็นผ้าอะไรจ๊ะ
เป็นผ้ายกทองครับผม
เป็นผ้าผืนยาวสามเมตร
เป็นผ้าผืนยาวครับผมใช่ครับผม
มีมีลายท้องหน้านาง
ใช่ใช่ครับผมแต่ผมก็ไม่เคยเปิดดูเพราะว่าอาจารย์
ผืนข้างล่างนี่สวยมากเลยเชิงเชิงนิดเดียวนะ
ใช่
แต่หวานหวานนะ
มันเป็นทองคำหรือว่าเป็น
อืม
เป็นแร่
น่าจะเป็นทองคำเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่ยัง
สีมันก็ไม่
โอ
ยังไม่เคยแตะ
หมองเนาะน่าจะเป็นทองคำ
ไม่เคยแตะเนื้อผ้าผืนนี้เลย
้
ค่ะ
อืมตระกูลใหญ่มากเลยเนาะหลานเจ้าเมือง
อาจารย์ ใช่ครับผม
อืม อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นนกหัสดีลิงครับผมไว้เผาศพเจ้าเมืองอุบลพระผู้ใหญ่ครับผม
อ๋อ เหมือนทางเหนือเลยอ่ะคล้ายๆทางเหนือเนาะ
ครับ ใช่ครับ
นกหัสดีลิง
แล้วก็เป็นพระพุทธรูปครับ
พระพุทธรูปนี่คือของโบราณเลย
มาจาก ประเทศลาวครับผม
อ๋อมาจากลาว
ประมาณสามร้อยกว่าปีครับ
อืม ปางนี้คือปางอะไรคะ
ด้านซ้ายจะเป็นเอ่อเป็นปางห้ามสมุทรครับผมถ้าสองมือห้ามสมุทรก็ห้ามมือเดียวห้ามญาติครับผม
อืม อ๋อห้ามสมุดคือ
ปางห้ามสมุทรนะครับ
คือที่มาเป็นยังไงบ้างคะห้ามสมุด
อันนี้อาจารย์ได้มาจาก ลาวครับผม
ไม่ความหมายของปางห้ามสมุทรนะคะไม่เคยได้ยินเลย
ไม่ทราบเหมือนกันครับเหมือนกันสมุด
แล้วก็เป็นพระพุทธรูปไม้ล่ะจ๊ะ พระพุทธรูปไม้นะคะ
พุทธรูปไม้นี้เพิ่งได้มาครับเอ่อยังไม่เคยสอบถามพระอาจารย์กันว่าว่าประวัติความเป็นมายังไง
อืม อืม
ก็เพิ่งได้มาที่อาทิตย์ก่อนๆนี้แหละครับ
แล้ว แล้วด้านบนล่ะคะ
ด้านบนเป็นเอ่อพระบรมสารีริกธาตุเป็นส่วนของโลหิตธาตุนั่นเองครับผม
อ๋อ
แล้วก็พระอบที่ใส่เนี่ยได้มาจากวัดที่จมน้ำในเขื่อนสิรินธรนะครับ
อืม อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของอ่าสัตว์ในหิมพานต์หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ใช่ครับผมเป็นนกหัสดีลิงครับ
นกหัสดีลิงเหมือนหลวงปู่คูณก็ต้องเป็นนกหัสดีลิงเหมือนกันเนาะ
ตรงตรงนี้นั่งนั่งได้ไหมครับ
ได้ครับผมได้
โจ๊กเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถ่ายรูป
อ๋อ จ้า อันนี้ทำมาจากอะไรคะเนี่ย
น่าจะเป็นพวกโฟมครับ ไม้ปลอมครับ
อืมสวยมากสวยสวยสวย
ด้านซ้ายจะเป็นตาลปัตรตั้งแต่รสี่นะครับ
โอ้ ตาลปัตรตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่เลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับสองอันด้านบนนะครับผม
สองอันด้านบน
ขอนะครับ
แล้วฝั่งซ้ายมือล่ะคะ
เราทำขึ้นมาใหม่ครับ
อ๋อฝั่งขวามือสีเขียวล่ะคะ อะไรก็ทำขึ้นมาใหม่เหรอคะ อืมนกหัสดีลิง
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือนกหัสดีลิงจำลองเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ช่างที่ทำคือช่างที่ไหนคะ
ช่างเป็นพี่วินยูครับอยู่อุบลนี่แหละครับผมบ้านอยู่แถวแถวกองบินยี่สิบเอ็ดครับผม
อ๋อ อ๋อนี่เหรอโอ้ช่างของเมืองอุบลเยอะจังเลย เออเมืองอุบลมันมีพวกช่างเงินช่างทองอะไรไหม
ช่างเงินช่าง
โอ้สวยจังเลยอ่างโบราณ อ่างโบราณสวยมากคุณพี่ อืมอย่างนี้นะคะ
ด้านบนก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุครับผมแล้วก็พระพุทธรูปสมัยล้านช้างมาสามร้อยกว่าปีครับ
ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผ้าครับส่วนใหญ่เขาเลยชื่อเสียงเรื่องผ้ามากๆครับภาพยนตร์เรื่องพระนเรศวรมหาราชใช้ผ้าจากนี่หมดเลย
อืม อืม